โลกใบนี้มันยังมีอะไรให้เห็นให้ได้เจออีกเยอะนะครับ อ่า โอเค ถ้าคุณเห็นคลิปนี้นี่คือ อี พี ของบันลือโลกครับ บันลือโลกศิษย์วัชระชัย อ่า หลายๆคนก็น่าจะ ติดตามชีวิตเขาอยู่แหละช่วงนี้นะ เพราะว่าเขากำลังจะมีศึกใหญ่นี่เองครับสำหรับบันลือโลกหรือว่าซ้ายสกลนั่นแหละที่เราติดตามดูกันมานะครับ แม้ว่าการชกของเขาเนี่ย มันจะต่อยได้ไม่ถี่นัก แต่มันก็คือสามไฟท์ที่เรียกได้ว่าเป็นชิ้นงาน แต่ละชิ้นเนี่ย ถ้าเรียกว่าเป็นชิ้นงานก็คือเป็นแบบ masterpiece ชิ้นงานโบแดงกันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟท์ที่เขากดน็อกเอาท์ทางด้านเหนือธรณีไปนะครับ หรือว่าน็อกเอาท์ทางด้านทับทิมทองนะครับ แล้วก็ล่าสุดเลยคือการกด ที เค โอ ทางด้านเพชรบ้านไร่นะครับ ซึ่งไฟท์เนี่ย โอ้โห ใครๆก็คิดครับว่า โอ้โห สรีระร่างกายก็ต่างกันมากเหลือเกิน แต่ละ แต่ทางด้านบันลือโลกก็ทำให้เห็นแล้วครับว่าบอดี้ร่างกายไม่ใช่ สิ่งกีดขวางอะไรเลยสำหรับเขานะครับ วันนั้นใครได้ดูบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยซิว่าดูบันลือโลกกับทางด้านเพชรบ้านไร่แล้วรู้สึกยังไง พูดคุยกันได้นะครับ อ่ะ เรามาไล่กันเลยดีกว่านะครับ สามไฟท์เนี่ยครับ เรียกได้ว่าไฟท์เปิดตัวเนี่ยต้องย้อนกลับไปเลยนะครับ ตั้งแต่ สิบ มีนาคมปี หกหก เลยนะครับ โห ย้อนกลับไป หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน นะครับ กว่าจะมีรายการไฟท์ที่สองในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาในปี หกเจ็ด นะครับ แล้วก็มีไฟท์ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งต่อยไปเนี่ย เมื่อวันที่สองนะครับ เมื่อวันที่สองพคหกแปด ที่ผ่านมานี่แหละ สามไฟท์เนี่ยมันพักยืดระยะเวลานานเหลือเกินนะครับ จนหลายๆคนแทบจะลืมไปแล้วว่าบันลือโลกยังอยู่ในรายการหรือเปล่า แต่ตอนนี้นะครับ ด้วยฟอร์มการชกต่างๆนานา เขายังคงรักษามาตรฐานของเขาไว้ได้นะครับ จากไฟท์ล่าสุดที่เพื่อนๆพี่ๆก็น่าจะรู้แล้วนะว่าความดุดันและความไม่กลัวใครของเขามันยังคงอยู่ครับ อ่ะ ย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ไฟท์แรกเลยครับ ที่เป็นไฟท์ที่เจ้าตัวได้ปะทะกับทางด้านเหนือธรณีในศึกวันลุมพินีที่แปดนะครับ โอ้โห ยาวนานกันเลยนะครับ ไฟท์นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไฟท์เปิดตัวที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ สำหรับทางด้านบันลือโลกนะครับ การต่อยของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ และต่อยได้แบบ ไอ คิว มวยนี่ทะลุประหลอดกันเหลือเกินนะครับ ในการออกอาวุธแต่ละดอกไม่ได้ใช้โอกาสเปลืองเลย อย่างเช่นจังหวะในการออกอาวุธอย่างนี้นะครับ การแลกหมัดของเขานะครับ โอ้โห แลกได้อย่างสวยงามจริงครับ จาก center line นะ ลักษณะการเนี่ยก็คือโยกแล้วก็สวนอย่างเงี้ย เปี้ยงเนี่ย คือแบบต่อยดีจัดอะ มีสติอยู่ตลอด แม้ว่าอยู่บนเวทีเนี่ยสถานการณ์จะกดดันนะครับ แต่เขาก็ยังทำมาได้ดีนะ ในไฟเปิดตัวไฟแรกนะครับ แล้วก็มีหลายๆช็อตเลยที่ต่อยฉลาดมากครับ อย่างช็อตนี้แหละ เกี่ยวขาปุ๊บหูเป้าโผล่หลายเป้าเลยนะ เลือกต่อยได้เลยนะครับ เขาก็เลือกเคาะหน้าซะเลย อะไรอย่างนี้ คือสไตล์ของเขาเลยนะ มองก่อนทำนะครับ คิดก่อนทำ คิดก่อนออกด้วยระยะเวลาเพียงเสี้ยววินาที ไอ คิว มวยนี่แบบ ต้องยอมให้เลยสำหรับบรรลือโลกนะครับ เมื่อมาย้อนดูดีๆแล้วเนี่ย การต่อยของเขาค่อนข้างที่ฉลาดนะครับ ต่อยได้แบบเข้าเป้าแล้วก็ ล่อตาล่อใจใช้จิตวิทยาประมาณหนึ่งเลยนะในการมีลูกล้อลูกชนกับคู่ต่อสู้นะอย่างช็อตเนี้ยเออเนี่ยเห็นเป้าเขาด้วยแล้วก็เปิดเป้าให้เขาใส่ด้วยเพื่อที่ให้เขาเนี่ยขยับเปิดเป้าได้มากขึ้นนะแต่เขาก็ชิงออกก่อนนั่นแหละอ่ะอะไรประมาณนี้ไฟนี้ใครดูบ้างครับไฟเปิดตัวของทางด้านบันลือโลกหรือแม้กระทั่งช็อตนี้นะครับในการแรกเนี่ยเปิดเป้านะครับหลอกแยบหน้าปุ๊บนะครับเพื่อหาองศาในการเหวี่ยงหมัดซ้ายนะครับเข้าทำทางด้านกราบซ้ายของเจ้าตัวนี่แหละที่เป็นข้างถนัดซ้ายสกลของเขาเนี่ยโอ้โหเป้าเปิดเยอะเหลือเกินสำหรับบันลือโลก ต่อยไปมองไปอ่ะอ่ะแค่นั้นน่ะอย่าว่าแต่บันลือโลกเลยดูสายตาอาจารย์ดิอาจารย์ยังมองอ่ะครับ <laughs> หยอกๆนะอ่ะนั่นแหละก็ซัดเข้ากกแต้เลยครับหลับไปเลยเปล่าช็อตนี้โดนเหมือนจะโดนนับนะครับช็อตนี้นะแล้วก็ combo หมัดชุดไปเรียกได้ว่าการต่อยของแกเนี่ยเน้นไปทางหมัดซะมากกว่านะสำหรับบันลือโลกแล้วก็จบไฟต์แรกไปด้วยการน็อกเอาท์เปิดตัวได้อย่างสวยงามครับจบตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับใช้เวลาแค่สองนาทีสามสิบแปดวินาทีเรียกว่าเป็นไฟต์เปิดตัวที่อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับบันลือโลกเลยไฟต์ถัดมานะครับกินเวลานานไปถึงหนึ่งปีเจ็ดเดือนก่อนที่จะได้เจอกับทางด้านทับทิมทองที่เรียกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ย ฟอร์มก็เพิ่งสะดุดทางด้านยอดนำชัยมานะครับยอดนำชัยเนี่ยถ้าซูมเข้าไปเนี่ยเขาก็คือ ซุปตาดาวรุ่งคนหนึ่งนะที่น่าจับตามองเหมือนกันนะครับยอดนำชัยแฟร์เทคเนี่ยต่อยดีนะครับต่อยได้แบบดุดันดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นคนละร่างเลยนะเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยเขาเพิ่งแพ้เอ่อทางด้านทับทิมทองเนี่ยก็แพ้กับยอดนำชัยไปนะครับก่อนที่จะได้ประกบคู่เจอกับทางด้าน บันลือโลกนั่นเองไฟนี้ก็คงมองกันเหมือนเดิมครับว่าหวยมันคงออกแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ วัดกันจริงๆที่เรื่องพละกำลังแล้วก็ความเร็วนะแต่มันก็กลายเป็นทางด้านบันลือโลกแหละสอนเชิงมวยทางด้านทับทิมทองไปนะครับมีความเก๋ากว่านะครับแล้วก็ออกได้อย่างฉลาดกว่ามีลูกล้อลูกชนมีการหลอกหลายๆอย่างนะอย่างสเต็ปเนี่ยใช้สายตาล้อหลอกนะครับให้ทางด้านทับทิมทองเนี่ยยกขาบังนะแต่ก็ออกหมัดซ้ายนี่แหละเหลาเข้าคางกันเลยทีเดียวนะเรียกว่าโซซัดโซเซก่อนที่จะ combo ตอกศอกเข้าไปนะครับเล่นให้ทับทิมทองเนี่ยโดนนับกันเลยทีเดียวนะครับหรือแม้กระทั่ง ลูกบู๊ลูกนี้ครับโหใช้สายตานะครับมองเป้านะครับไม่ได้มองหน้าคนสักเท่าไหร่เห็นคางแล้วนะครับจากแววตาเนี่ยครับเป้าเปิดนะครับ พอขู่ปุ๊บเนี่ยโดนเดินจี้เข้ามือปุ๊บเนี่ยทับทิมทองก็เริ่มป้องกันตัวนะครับตามธรรมชาติของคนเราเนี่ยแหละเป้ามันก็เผยให้เห็นแล้วครับว่าเขาจะเคาะตรงไหนดีสำหรับบันลือโลกนะจะอัดเข้า ที่นี่ไหมทัดมาลาไหมหรือว่าจะจ้วงที่ลำตัวเองออกได้สวยๆเลยนะทั้งหมัดซ้ายหมัดขวาแต่เขาก็เลือกที่จะแยบเข้าหน้าก่อนนั่นแหละเพื่อเป็นการทำให้ร่างกายของทับทิมทองเนี่ยเข้าสู่การป้องกันตัวโดยธรรมชาติก่อนที่จะเปิดแสกหน้าเข้าไปแล้วก็จ้วงเข้าท้องนะครับทับทิมทองนี่พับเลยนะช็อตนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมอ่า จิ้มเข้าท้องอย่างเงี้ยหงายไปเลยนะครับกลายเป็นว่าบันลือโลกสองไฟท์ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยมีดีทางด้านการออกหมัดนะครับแล้วก็มี ไอ คิว มวยในการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยได้แบบชาญฉลาดมากเหลือเกินมันอาจจะเป็นเรื่องของ game plan ด้วยนะครับที่ทำให้ไฟท์เนี่ยไฟท์สองเป็นอีกไฟท์หนึ่งที่เจ้าตัวเก็บสถิติน็อกเอาท์ไว้ได้นะครับจบภายในยกสามนะครับ ใช้เวลาแค่ สี่สิบห้า วินาทีในยกนั้นนะครับโอ้โหต่อยกันมันมากนะครับวันนั้นนะใครดูบ้างคอมเมนต์มาสิว่าบันลือโลกทำได้ดีแค่ไหนนะครับส่วนอีกไฟต์หนึ่งไฟต์ล่าสุดนะครับเป็นไฟต์ที่เจ้าตัวนะครับได้ทำ ที เค โอ ใส่ทางด้านเพชรบ้านไร่ในศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยหกเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะครับก่อนหน้านี้นะครับทางด้านเพชรบ้านไร่นี่ก็ทำฟอร์มเก่งกลับมาได้สองไฟต์นะไม่ว่าจะเป็น ไฟต์ที่โหนานกันนะไฟต์ที่ชนะคะแนนทางด้านสแกงามนะครับก่อนที่จะเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ชนะคะแนนเอกฉันท์ทางด้านเพชรฤทธิ์นะครับในศึกวันลุมพินีห้าสิบสี่นะครับเรียกได้ว่าพักไปนาน พอๆกับบันลือโลกเลยก่อนที่ได้ประกบคู่เจอกันนะครับหลายๆคนก็คงจะมองครับด้วยระยะเวลาในการพักและสรีระร่างกายเนี่ยทางด้านเพชรบ้านไร่ค่อนข้างที่จะเป็นต่อนะครับผมดูจากส่วนสูงนะครับสูงมากนะครับสูงกว่าบันลือโลกเป็นคืบเลยนะครับแต่ข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์เนี่ยเขาระบุไว้นะครับว่าห่างกันแค่เก้าเซนติเมตรแต่จากมุมมองสายตาในมุมนี้นะไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีการเหยียบสแตนอะไรหรือเปล่ามันน่าจะเกินเก้าเซนติเมตรนะครับในไฟนั้นหลายๆคนก็คงมองแหละว่าเพชรบ้านไร่น่าจะเอาบันลือโลกอยู่นะครับแต่นะครับเปิดมาเนี่ยมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับก็คือเพชรบ้านไร่ก็ทำเกมเปิดเกมก่อนเดินขู่เลยนะครับเดินขู่เดินออกนะครับแต่ทางด้านบันลือโลกก็ไม่ได้กลัวเลยนะครับในไฟนั้นสวนกลับทุกอย่างทอนคืนทุกดอกนะครับเล่นได้ว่าเพชรบ้านไร่เนี่ยมีอาการร่วงให้เห็นจนถึงขั้นโดนนับนะครับผมอย่างช็อตนี้นะครับในการเปิดเป้าเคาะคางก็ดีหรือว่าจะจิ้มท้องก็ได้บันลือโลกก็ล่อซะเลยนะครับย้ายลำไส้ให้เพชรบ้านไร่สักนิดนึงนะฮะก่อนที่จะเป็นอีกช็อตหนึ่งที่ถูกนับเหมือนกันนะครับเป็นช็อตที่ โดนจ้วงท้องนั่นแหละนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยช็อตที่ ถูกนับ ที เค โอ ไปนะครับคือช็อตเนี้ยทางด้านเพชรบ้านไร่พร้อมที่จะสวนแล้วล่ะแต่ ด้วยจังหวะนะครับด้วยสติที่ทางด้านบันลือโลกน่าจะมีมากกว่านะครับเพราะว่าจังหวะนี้มันเป็นจังหวะปิดเกมแล้วแหละเพชรบ้านไร่ง้างไปปุ๊บบันลือโลก เกี่ยวแขนปุ๊บแล้วก็ล็อกเลยครับตบแขนลงปุ๊บแล้วก็กดด้วยหมัดซ้ายเลยนะครับเรียกได้ว่าหมัดซ้ายหมัดเนี้ยง้างมาจากสกลนครเลยนะครับหวดเข้ากกหูนะครับเข้าปลายคางไหลปึ๊ดๆหลับไปเลยนะครับถูกจับ ที เค โอ ไปในยกนี้นะครับเป็นอีกยกหนึ่งนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งเป็นอีกไฟต์หนึ่งสำหรับบันลือโลกที่ยังทำฟอร์มได้ดีนะครับเก็บ ที เค โอ ไปได้ภายในยกแรกใช้เวลาแค่เพียงสองนาทีสิบหกวินาทีเท่านั้นนะครับยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายไว้ได้อยู่ในศึกวันลุมพินีนะครับเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้หลายๆคนก็คงจะถามหาตัวชกให้กับบันลือโลกเหมือนกันจากฟอร์มการชกที่ น่าจะเริ่มนะครับทำให้ เอฟ ซี เนี่ยขยายตัวมากขึ้นเป็นฐานคนดูที่อยากดูบันลือโลกมากขึ้นนั่นแหละกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับก็เลยอยากจะจับคู่ให้บันลือโลกกันเหลือเกินนะครับเอ้ยจะเจอใครดีในรุ่นนี้ในพิกัดนี้เนี่ยในอะตอมเวทเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เนี่ยอยากจะชนใครดีซึ่งก็มีตัวจี๊ตัวเจ็บหลายคนนะที่เป็นนักชกคนไทยนะครับแต่ทีนี้ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็ได้ปรากฏตัวนักชกชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับอย่างที่หลายๆคนคงจะทราบกันแล้วนั่นก็คือนาดากะโยชินารินั่นเองครับนาดากะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักชกคนหนึ่งที่เป็นเบอร์ต้นๆในรุ่นนี้ในพิกัดนี้บนโลกใบนี้ณปัจจุบันนี้เลยนะครับ หลายๆคนคงคิดแล้วครับว่าการมาของนาดากะเนี่ยซามูไรหนุ่มไร้พ่ายคนนี้ในที่เป็นเจ้าของสถิติ ชนะรวด สามสิบเจ็ด ไฟท์แพ้ไม่เป็นเนี่ยคงจะหาตัวชกได้ยากนะครับ หลังจากที่เขาเนี่ยเปิดตัวด้วยการเอาชนะทางด้านรักเอราวัณมานั่นแหละ หลายๆคนก็คงจะเริ่มคิดแล้วว่าคนต่อไปเนี่ยจะเป็นใครดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ กระแสมันก็ฟึบไปก่อนที่ทางรายการจะเปิดตัวทางด้านนาดากะอย่างเป็นทางการโดยเหตุการณ์นี้นะครับเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ หลายๆคนยิ่งโหมกันไปอีกว่าเฮ้ยหรือว่าเปิดตัวครั้งเนี้ยมันจะมีการเชื่อมโยงไปถึงการชิงเข็มขัดในรุ่นเล็กบนเวทีวันลุมพินีหรือเปล่านะครับ ซึ่งวินาทีแรกที่คนเห็นการประกาศตรงนี้จากทางด้านรายการก็คงจะคิดแล้วว่านาดากะควรจะเจอใครดีวะในหัวคงจะวิ่งปี๊ดกันเลยใช่ไหมว่าเจอใครดีแอบ คิดเหมือนกันหรือเปล่าว่าทรงชัยน้อยคือหนึ่ง คือเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆเลยที่อยากจะให้เจอนาดากะ ถ้าคิดเหมือนกันสารภาพมาผมคนนึงอ่ะคิดเหมือนกันว่ายังไงนาดากะก็ควรจะเจอทรงชัยน้อยแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าด้วยเหตุผลอันใดทรงชัยน้อยยังไม่ได้ต่อยกับนาดากะนะครับแล้วทีนี้นาดากะจะเจอใครดีด้วยไทม์ไลน์ที่มันทับกันอ่ะบันลือโลกกระแสกำลังมาถามหาคู่ชกเหมือนกันสำหรับ เอฟ ซี ว่าอยากให้บันลือโลกเจอใครดี รายการไม่รอช้าครับจับให้ทั้งคู่เจอกันเลยประกาศ fight card เซอร์ไพรส์ไปเลยครับนาดากะมีคิวปะทะกับบันลือโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วในศึกใหญ่ของวันลุมพินีหนึ่งหนึ่งสี่นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายๆคู่เหมือนกันที่จะเปิดตัวและต่อยกันในศึกนี้นะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าหลายๆคนคงคิดเหมือนกันครับว่าเฮ้ย บันลือโลกเจอนาดากะเลยเหรอวะเออนะครับบันลือโลกจะเสร็จนาดากะไหมบันลือโลกจะ สู้นาดากะหรือเปล่ามันเป็นการประกบตัวที่ขาดกันไปมากไปหรือเปล่าวะเฮ้ยเอานาดากะมาเจอบันลือโลกเลยนะ บันลือโลกจะทันนาดากะว่านาดากะแม่งเท้าไวนะเว้ยออกอาวุธโคตรคมเลยผิวอย่างกับกระดาษนะครับบันลือโลกจะไหวไหมนู่นนี่นั่นมีกระแสนู่นนี่นั่นเป็นข้อความอะไรแบบสวนกันทั้งสองทิศทางทั้งฝ่ายที่ให้กำลังใจแล้วฝ่ายที่ ประเมินในตัวของบันลือโลกไปในทิศทางที่ลบนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยกระแสทางบวกของนาดากะมันดันมีมากกว่าโหนาดากะนี่หวานเจี๊ยบแหละกินบันลือโลกได้โหไฟอายุก็น้อยกว่าต่อยได้ดีกว่าสเต็ปเท้าลีลาดีกว่าเข้าวินแน่นอนโหนาดากะนอนมานู่นนี่นั่นอวยกันยกใหญ่ครับด้วยที่คุณมองแค่ฟอร์มการชกที่ผ่านๆมานะครับไม่ได้มองว่าปัจจุบัน หรือมองแค่ว่าไฟแรกไฟเดียวที่ต่อยกับรักเอราวัณแล้วกดรักเอราวัณได้ภายในยกสามเนี่ยอย่ามองแค่นั้นครับอยากให้มองทะลุลงไปครับว่านาดากะเองก็ยังมีหลายๆจุดเหมือนกันที่ อาจจะ ไม่เจนจัดเท่าบันลือโลกก็ได้อ่านี่คืออีกทัศนะหนึ่งที่อยากให้มองในมุมต่างนะครับสำหรับผมผมมองว่าบันลือโลกเนี่ยมีสมองมวยที่ไม่ได้เป็นรองกับนาดากะเลยนะครับมีเซนส์ในการออกอาวุธที่ดีมี ไอ คิว ที่ดีแล้วก็ยังมองว่า ความเหนือชั้นตรงนี้น่าจะเหนือกว่านาดากะ คืบหนึ่งเลยอ่ะให้คืบหนึ่งเลยอ่ะหรือถ้าคนมองต่างก็คอมเมนต์ได้ไม่ว่ากันนี่คือพื้นที่ของเราและอีกเรื่องหนึ่งเลยที่บันลือโลกน่าจะเหนือกว่าคือเรื่องของประสบการณ์ในการต่อยนวมเล็กนะครับซึ่งต่อยมาทั้งหมดสามไฟต์นะครับนาดากะผ่านมาแค่ไฟต์เดียวไม่รวมชั่วโมงการซ้อมนะครับนั่นหมายความว่าบันลือโลกมีประสบการณ์ในการใช้นวมเล็กมากกว่าเขาย่อมรู้ครับว่าระยะไหนออกแรงเท่าไหร่อะไรยังไง มีประสิทธิภาพที่ดีสุดนะครับและอีกเรื่องนึงคือความคุ้นชินนะครับความคุ้นชินทั้งเรื่องของสนามความคุ้นชินทั้งเรื่องเกียร์หรือ นวมอะนวมเล็กอะนะแล้วก็เรื่องกติกาต่างๆนานาเนี่ยผมมองว่าบันลือโลกเนี่ยจะได้เปรียบอยู่สามส่วนหลักๆนี่แหละแล้วก็น่าได้เรื่องของกำลังใจของคนไทยไม่น้อยเลยที่ส่งให้เขาด้วยนี่ความได้เปรียบที่บันลือโลกจะถือไปในวันนั้นนะครับ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยระยะเวลาในการพักฟื้นเนี่ยผมมองว่าจากไฟล่าสุดที่เขาเพิ่งต่อยไปเมื่อวันที่สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วจะต่อยทีในวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้เนี่ยผมมองว่าห้าสิบเอ็ดวันเนี่ยน่าจะกำลังพอดีกำลังสดเลยนะครับพักมาน่าจะกำลังดีแล้วแล้วก็น่าจะฟิตซ้อมแบบเต็มถังพอดีอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่านาดากะจะไหว หรือว่าจะกินขาดอะไรยังไงไม่รู้อ่ะไฟเนี่ยเอาเป็นว่าผมมองว่าบันลือโลกมาแน่นะครับแล้วก็มองว่ามันอาจจะเป็นการพลิกชีวิตครั้งหนึ่งของเขาเลยก็ได้ถ้าเขาทำได้ด้วยการเอาชนะนาดากะนี่คืออีก อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับที่ผมอยากจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นนะครับว่านักชกไทยของเราเนี่ยน่าชมน่าเชียร์มากน้อยขนาดไหนครับสำหรับ อี พี นี้ใน อี พี บันลือโลกนั่นเอง ใครเชียร์บันลือโลกบ้างไฟนี้คอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมใครชอบบรรลือโลกบ้างพูดคุยกันได้อิสระเต็มที่นี่คือพื้นที่ของเราหรือใครมองว่าไฟนี้ยังไงนาดากะก็กินขาดไม่ว่ากันไม่เป็นไรไว้ค่อยลง detail กันใน อี พี One Fight Analytics ของคู่นี้แล้วกันอ่าแค่นี้แหละครับวันนี้ก็คงต้องฝากกันประมาณนี้แล้วกันนะก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ร่วมคอมเมนต์สนุกๆกันนะรวมถึงคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณจริงๆจากใจนะครับใครที่หลงมาดูคลิปนี้คลิปแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะอ่าก่อนที่จะจากกันไปขอขอบคุณอีกทีแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ปาล์มลาไปก่อน สวัสดีครับไปแล้วครับพี่ๆ ไว้เจอกันนะครับลาไปด้วย อี พี นี้แหละบันลือโลก